เจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by National Style ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 โดยใช้ผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงเช้านี้กันดีกว่านะครับว่ามีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเช้าวันนี้ จ่อแยกทางกับเมืองทองทีมใหม่ของดังวันลัมจะเป็นทีมไหน โดยงานนี้ดังวันลัมในด่านมือเกาทีมชาติเวียดนามนะฮะไม่มีชื่อกับทีมเมืองทองทั้งในรายชื่อตัวจริงและก็ตัวสำรอง2เกมติดต่อกันแล้วโดยล่าสุดในเกมที่ทางเมืองทองนั้นบุกไปเสมอกับทางทรูแบงคอกไป 2-2 มาริโอยูรอฟสกี้เลือกจะส่งสมพรยศลงตัวจริง2เกมติดซึ่งดังวันลัมก็ยังไปซ้อมกับบรรดาแข้งเมืองทองและก็เขาคนนี้ก็ไม่รับอาการบาดเจ็บแต่อย่างใดนะฮะแต่กลับถูกถอดชื่อออกจากทีมไป โดยล่าสุดกระแสมาแรงเป็นอย่างมากมายเมื่อทางดังวันลัมนั้นกำลังได้รับความสนใจจากทางฮองอัญญาลายทีมดังในศึกวีลีกของทางเวียดนามที่มีโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองอดีตทางกุนซือทีมชาติไทยมาคุมทัพ จากสถานการณ์ดังกล่าวมีความเป็นไปได้อย่างไม่น้อยมาว่าดังวันลัมนั้นอาจจะโยกไปเฝ้าเสาให้กับทางฮองอัญญาลายที่เวียดนามก็เป็นได้ซึ่งทางฮองอัญญาลายนั้นกำลังอยู่ในช่วงปรับทัพครั้งใหญ่หลังได้โค้ชซิโก้ไปคุมทัพอยู่นั่นเอง ส่วนเมืองทองนั้นคาดการณ์กันว่ากำลังคุยกับทางกวินอยู่นะฮะผู้รักษาประตูทีมชาติไทย comeback มาเฝ้าเสาในช่วงเลกที่2นี้สุดท้ายแล้วดีลของดังวันลัมกับทางกวินนั้นจะเป็นอย่างไรอีกไม่กี่วันจะมีการประกาศอย่างเป็นทางการไม่ช้าก็เร็วๆนี้อย่างแน่นอนครับ สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางเมืองทองนั้นมีคิวเปิดบ้านพบกับทางระยอง FC ในวันที่ 10 มกราคมจะเตะกันเวลา 7 นาฬิกาเป็นต้นไปที่สนาม SCG Stadium นั่นเองใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ยืมมาฟอร์มเก่งจนทีมอุ้มต้องซื้อขาดกันเลยทีเดียว โดยสื่อท้องถิ่นของประเทศบราซิลรวมไปถึงสื่อญี่ปุ่นอย่างฟุตบอลโซนออกมารายงานมาว่าดาวยิงตัวเก่งชาวบราซิเลียนของสโมสรฟุตบอลโยโกฮาม่าเอฟมารินอส อย่างเอริกลิมาดีกรีทีมชาติอายุ 23 ปีของบราซิลวัย 2 ปีรายนี้ อยู่กับสโมสรโยโกฮาม่าเอฟมารินอสในศึกฟุตบอลเจลีก1ของญี่ปุ่นที่เขายืมตัวมาจากสโมสรพาเนรัลนะฮะในประเทศบราซิลก่อนหน้านี้และก็สัญญายืมตัวจะหมดลงในช่วงเดือนมกราคมปีหน้าล่าสุดมีรายงานข่าวมาว่าแข้งตัวเก่งรายนี้จะถูกซื้อขาดมาร่วมทีมมารินอสเพื่อลงเล่นล่าความสำเร็จในลีกของญี่ปุ่นในฤดูกาลถัดไป แม้ว่าก่อนหน้านี้จะมีสโมสรจากตุรกีให้ความสนใจก็ตามทีพร้อมกับมีข่าวพ่วงมาโดยตลอดเวลาว่าสโมสรต้นสังกัดที่แท้จริงของเขาเนี่ยอย่างไพมารัสเนี่ยขาดสภาพคล่องทางการเงินต้องการนำเงินมาหมุนเวียนในการบริหารจัดการสโมสรแต่ล่าสุดสื่อท้องถิ่นรายงานมาว่าการเจรจาปล่อยเอริกลิมามาโลดเล่นในญี่ปุ่นแบบถาวรนั้นได้บรรลุข้อตกลงแล้วนะฮะแบบสมบูรณ์แบบซึ่งในฤดูกาล 2021 นี้จะลงโชว์ฟอร์มในศึกเจลีก 1 ของญี่ปุ่นกันต่อไป สำหรับทางเอริกลิมานั้นย้ายมาร่วมทีมโยโกฮาม่าเอฟมารินอสตั้งแต่ปี 2019 ในฐานะนักเตะยืมตัวลงรับใช้ต้นสังกัดทุกรายการเจลีก1 เอ็มเพอเรอร์คัพเจลีกคัพเจลีกซุปเปอร์คัพและก็รายการ AFC Champions League รวมทั้งหมด 48 เกม ทั้งหมด 24 ประตู 10 แอสซิสต์อีกทั้งยังร่วมคว้าแชมป์เจลีก1กับทีมในฤดูกาล 2019 นั่นเองครับนะผมเป็นว่างานนี้ คนที่มีข่าวก็คือเอริกลิมาคนนี้นั่นเองที่ทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสจะซื้อขาดเขาเลยนะฮะถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริงยืมมาแล้วฟอร์มเก่งระเบิดเถิดเทิงจริงๆเรามาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับเสริมทัพ 8 ปล่อยไปอีก 6 อัปเดตล่าสุดราชบุรีมิตรผลเสริมแกร่งในเลกที่ 2 นี้ โดยงานนี้ทางราชันมังกรราชบุรีมิตรผล FC สร้างปรากฏการณ์ใหม่ยกระดับสู่หัวแถวไทยลีกพร้อมกับคว้าตั๋วไปลุย AFC Champions League ครั้งประวัติศาสตร์ของสโมสรโดยปัจจุบันรั้งอันดับที่ 3 ของตารางคะแนนในช่วงเลกที่ 2 ได้มีการเสริมทัพผู้เล่นเข้ามาใหม่ถึง 8 รายด้วยกัน ประกอบไปด้วยฟาเบียน กอนซาเลสของเนชั่นแนลแอตแลนติก อีแจซุงของอินชอนยูไนเต็ด โคเซ่เปอร์เตเรียของยูไนเต็ดซิตี้ เคิร์ตดิซอน จิรวัฒน์ทองแสงพราวของสุพรรณบุรี FC กลับมาจากยืมตัว นารากรนุ่มจันทร์สกุลเมืองกาญยูไนเต็ดกลับมาจากยืมตัวสิทธินันท์รุ่งเรืองจากเมืองกาญยูไนเต็ดกลับมาจากยืมตัวกำพลปฐมอัธยกุลจากระยอง FC พร้อมกับมีการปล่อยผู้เล่นคนสำคัญออกจากทีมทั้ง 6 รายด้วยกัน ประกอบไปด้วยยานิกโบลีจากการท่าเรือ FC วิริออนพิชเจมจากสุโขทัย FC โยซังแฮจากสุโขทัย FC ปฐมชัยเสือสกุลจากสุโขทัย FC มนตรีพรหมสวัสดิ์จากเมืองกาญยูไนเต็ดสัญญายืมตัวนูรุนศรียาเกมจากการท่าเรือ FC สัญญายืมตัวนั่นเองสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของทางราชามังกรราชบุรีมิตรผล FC มีคิวออกไปเยือนบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะฮะในวันที่ 9 มกราคมนี้จะเตะกันเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้นะฮะงานนี้สนุกอย่างแน่นอน เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ กินไม่หรูอยู่ไม่ราชากว่าจะมีวันนี้ทีมฟุตซอลปทุมคงคา โดยงานนี้กว่าจะเป็นนักฟุตบอลหรือว่านักฟุตซอลในระดับหัวแถวของเมืองไทยบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเพราะต้องผ่านความยากลำบากเพื่อพิชิตหัวใจตนเองให้จงได้เหมือนกับที่โรงเรียนปทุมคงคาถ่ายทอดให้นักกีฬาฟุตซอลของทีมได้ซึมซับเข้าไปในหัวใจของทุกๆคน โดยอาจารย์จันจีรารัตนไพบูลย์นะครับคุณครูโรงเรียนปทุมคงคาถือเป็นอีกหนึ่งผู้อยู่เบื้องหลังของทีมฟุตซอลปทุมคงคามาอย่างยาวนานได้โพสต์ภาพผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวจันจีรานำเสนอเรื่องราวนักกีฬาฟุตบอลกว่าจะมาเป็นนักฟุตซอลได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะต้องผ่านความยากลำบากหมดทุกรูปแบบทั้งการนอนหนาวบางทีต้องนอนกอดกันเองกินไม่หรูอยู่แบบไม่ใช่ประชาต้องกินข้าวหน้าร้านสะดวกซื้อเพื่อทดสอบสภาพจิตใจให้รักในความสามัคคี โดยอาจารย์จันจิลารัตนไพบูลย์เปิดเผยภาพชุดสุดประทับใจในครั้งนี้มาว่าภาพที่เห็นคือนักเตะชุดที่ไปแข่งขันที่พัทยารุ่นอายุ 18 ปีและก็ไปแข่งขันที่จังหวัดบุรีรัมย์รุ่นอายุ 12 ปีและก็ 14 ปีซึ่งก็ต้องผ่านความอดทนต่างๆมากมายคือผมนั้นอยากจะให้เห็นมาว่าความสำเร็จของเด็กๆนั้นแต่ละครั้งที่เขาสู้เพื่อสถาบันมันแลกมาด้วยความยากลำบากของตัวเด็กเองและก็ของทีมงานสตาฟโค้ชและก็ผู้ปกครองข้อดีของโรงเรียนปทุมคงคาก็คือผู้ปกครองตามไปช่วยดูแล support อาจารย์กล้าพูดตรงนี้เลยว่าทีมฟุตซอลปทุมคงคานั้นประสบความสำเร็จจากความมุ่งมั่นของเด็กเองและความตั้งใจที่จะพัฒนาของทีมงานสตาฟโค้ชและเราก็มีครอบครัวที่อบอุ่นจากผู้ปกครองเสริมเข้ามาด้วย ทุกวันนี้ทีมปทุมคงคาแทบจะยืนเองแบบแข็งแกร่ง 100% บนลำแข้งของตนเองกันได้อีกด้วย นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงนะฮะช่วงหนึ่งของชีวิตนักฟุตบอลนะผมที่กว่าจะมามีวันนี้ทุกคนต้องผ่านยากผ่านหนาวผ่านร้อนมานะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการนอนการอยู่อาศัยความสามัคคีความเป็นพี่น้องทุกอย่างต้องมีร่วมกัน ไม่งั้นผลงานจะออกมาไม่ดีนั่นเองก็ถือว่างานนี้นะผมเด็กๆเหล่านี้ถูกฝึกปรือนะฮะแล้วก็ขัดเกลามาอย่างดีเลยทีเดียว แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีก่อนครับ อุดรธานีจัดเต็ม7แข้งเลข2ประเดิมฉะราชนาวี โดยยักษ์แสดอุดรธานี FC เสริมทัพแบบจัดหนักสู้ศึกไทยลีก2เลกที่2ทั้ง7นักเตะและก็อดีตกุนซือเก่าอย่างโค้ชตู่พนิพลเกิดแย้มที่เคยพาทีมเลื่อนชั้นจากไทยลีก3สู่ไทยลีก2ได้เมื่อปีค.ศ. 2018 ก่อนจะไปคุมทัพสมุทรสาครและก็มาคุมอุดรธานี FC เป็นคำรบที่2ในฤดูกาล 2019 กระทั่งถูกเลือกมาคุมทีมกันอีกครั้งในเลกที่2ของฤดูกาล 2020 นี้ต่อจากทางเจษฎาจิตสวัสดิ์ สำหรับนักเตะหน้าใหม่นะผมมาจากอุทัยธานี4รายหนองบัวเมืองเลยและก็นนทบุรีสโมสรละ1รายประกอบไปด้วยเอกภพสนิทวงศ์วิรัตปานาค เทเรส ชัดชัยนนทวิเชียริศ กองหลังกองกลางกองหน้าจากทีมอุทัยธานี FC รัชนนท์ผางแก้วกองหลังจากหนองบัวพิษ FC ดนุสรณ์วิจิตรปัญญากองหน้าจากเมืองเลยนพพลผลอุดมกองหน้าจากทางนนทบุรีสบุญมียิ่งนั่นเองครับ สำหรับทางอุดรธานี FC จบเลกแรกด้วยอันดับที่ 14 ผลงาน 17 นัด ชนะ 4 เสมอ 6 แพ้ไป 7 มีทั้งหมด 18 แต้ม โดยทีมยังคงมีคุณอลิสลาชะมูลนั่งเป็นประธานสโมสรอยู่ณเวลานี้สำหรับคิวนักเตะนัดแรกของเลก 2 ไทยลีก 2 อุดรธานี FC จะเปิดรังเหย้าที่สนามมการกีฬาแห่งชาติ วิทยาเขตอุดรธานีพบกับทางราชนาวี จะเตะกันเวลา 19 นาฬิกาแข่งขันแบบปิดนะฮะซึ่งแฟนบอลยักษ์แสดนั้นสามารถติดตามไว้ทางช่องถ่ายทอดสดทาง YouTube นั่นเองครับโอ้โหเป็นว่างานนี้ยักษ์แสดซิตี้อุดรธานี FC นะฮะก็เสริมทัพแบบจัดหนักกันเลยทีเดียวสู้ศึกไทยลีก 2 ในเลกที่ 2 นี้ใครแฟนพวกเขาตามติดรับชมและก็ร่วมเชียร์กันได้ และนี่ก็เป็นเจาะลึกประเด็นร้อนข่าวฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 30 ธันวาคม 2563 โดยใช้ผู้ครั่งฟุตบอลไทยครับ